พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้ ค้นเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของท่าน ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทน คือบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รวบรวมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นทานศีลสมาธิปกติ เป็นการละชั่วทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ณ ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรมของธรรมกิเลส ของธาตุ ทั้งหมด เกิดเป็นการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดธาตุ เกิดเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นชุมชนสังคมประเทศ ยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการดึงดูดบอกเกิด ของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส ของธาตุ เพื่อการพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ปฏิบัติด้วยทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ที่เกิดขึ้น จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด อย่างสมบูรณ์ เพื่อให้ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ในการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นสมบัติร่วมกัน ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรม ทุกธรรมทั้ง นิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ อย่าง สะดวกราบรื่นง่ายดายครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยโอวาทปาติโมกข์ ด้วยการ อดทนคือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางของนิพพาน ของการ พัฒนาปรับปรุง นิพพานทั้งหมดทุกนิพพาน ของทุกธรรม เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ อย่างสมบูรณ์ อดทน รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้เส้นทางไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทาน ไม่รวบรวมรักษา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาธรรมทั้งหมด ทั้งธรรมที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงความเป็นยังอยู่ เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้กับทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับธรรมทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการพัฒนาปรับปรุง เป็นการปฏิบัติ กับธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เป็นปกติได้ตลอดเวลา ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมา ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เป็นยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสันติภาพบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดำรงอยู่ อย่างสุขสงบร่มเย็น ด้วยสมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ร่มเย็น สงบสุข ไม่เร่าร้อน ไปตามธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่สงบ ร่มเย็น ไม่เร่าร้อน หยุด นิ่งเฉย หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางอยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ได้ด้วย โลภด้วยโกรธด้วยหลง หลอกลวงปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน เพื่อใช้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทาง ไหลเวียน ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส โลภโกรธหลง สร้างโครงสร้าง การไหลเวียนอยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา บังคับควบคุมสั่งการ ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง ด้วยการหลอกลวงปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน หลอกลวงว่า ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น เจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นคู่กรรมคู่เวร อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเอง กับ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมด กับธรรมกับธาตุ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ควบคุมบังคับ ให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้เป็นอภิสังขาร เป็นภัยพิบัติ เป็นการทำร้าย ทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ทำลาย สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีกิเลสไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในสมบัติ ในอาหาร ในร่างกาย เครื่องนุ่งห่ม ร่างกายที่อยู่อาศัย ร่างกายยารักษาโรคร่างกายของอาหารของพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสหลอกลวง อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อ รุกเข้าหาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยน ให้เป็น กิเลส โลภโกรธหลง หลอกลวงให้ปฏิบัติ ต่อธรรมกิเลส ต่อธรรมทั้งหมด แบบกิเลส โลภโกรธหลง ปฏิบัติด้วยไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นเล่ห์เหลี่ยม เป็นการหลอกลวงปิดบังอำพราง ไม่ให้ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ให้รู้จักตัวเอง ไม่ให้ทำหน้าที่ ไม่ให้ทำงานอาชีพที่แท้จริงของตัวเอง การไหลเวียนของกิเลส ไปตามทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ไม่ให้มีทานไม่ให้มีศีลไม่ให้มีสมาธิ ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด กิเลสไม่ให้ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยโอวาทปาติโมกข์ ไม่ให้ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยโอวาทปาติโมกข์ ไม่ให้ละชั่ว ไม่ให้ทำดี ไม่ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้ รวบรวมรักษากิเลสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ให้รวบรวมรักษาไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรมให้กับตัวเอง ให้กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน หลอกลวงให้อยู่วังวนกระแสธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ปิดบังไม่ให้รู้ถึงธรรมทั้งหมด ไม่ให้สามารถ แยกธรรมทั้งหมด ให้ออกจากกันได้ ให้ชุลมุนวุ่นวาย มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของกิเลสโลภโกรธหลง หลอกลวงให้ทำลายทำลาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง ที่เป็นขั้นตอนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ ไหลเวียน อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ กิเลสทำให้ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จัก ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่รู้จักหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตนเอง บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นทาสรับใช้กิเลสโลภโกรธหลง ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน กิเลสโลภโกรธหลง ปิดบังอำพราง ไม่ให้รู้ ถึง ความเป็น ยังอยู่ ที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ว่าเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ประคับประคองหล่อเลี้ยง ซึ่งกันและกัน ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เดินทางไหลเวียน ไปตามทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้เป็นไปตามโอวาทปาติโมกข์ เป็นไปตามทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นไปตามการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปตามมรรคมีองค์แปด เป็นไปตาม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เชื่อมโยงถึงกันหมด อย่างสมบูรณ์ ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่อย่างสงบร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดสมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ได้มาจากการ สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็นสุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่เดือดร้อน มีสมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เกิดขึ้นตลอดเวลา ด้วยการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรมของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ของธาตุ เกิดเป็นการพัฒนาปรับปรุงให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมธาตุ ให้เป็นทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ได้นำพวกเรา อดทนรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นทานศีลสมาธิปกติ เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่านตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร